เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าเมื่อวานนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะจะมีมติชะลอการออกพรบนิรโทษกรรมและการแก้ไขพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช 2551 นะคะโดยอ้างภารกิจที่จำเป็นกว่านั่นก็คือการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า2ประเด็นร้อนทางการเมืองนั้นจะถูกพับเก็บไปโดยปริยายนะคะเพราะว่าอย่างไรเสียค่ะภารกิจการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นก็ต้องเดินหน้าซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้มีอะไรชัดเจนเท่ากับวิธีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะ โดยในเรื่องของการออกมาย้ำจุดยืนว่าจะต้องช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณแบบรายวันของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงเป้าหมายลำดับต้นๆของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีค่ะที่แม้ว่าในวันนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นจะเปลี่ยนมาใช้คำว่าพรบปรองดองแทนพรบนิรโทษกรรมแต่ก็ยังคงมีจุดยืนเดิมนั่นก็คือการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณพร้อมๆกับย้ำด้วยนะคะว่าเงื่อนไขการปลดล็อกนี้ไม่เกี่ยวกับคดี 91 ศพค่ะ ขณะที่การเปิดเกมรุกของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ก็ถือเป็นอีกจุดโฟกัสของเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะเพียงแต่มุมมองของนปช.นั้นดูเหมือนจะกว้างกว่าค่ะเพราะว่าต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2550 โดยได้เน้นย้ำว่าเป็น1ใน 6 ของวัตถุประสงค์การก่อตั้งของนปช.และหากรัฐบาลไม่ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องนี้นปช.จะไปดำเนินการเองโดยเบื้องต้นได้มีการนัดหมายให้มีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ที่จังหวัดชัยภูมิและจังหวัดสกลนคร
คือนโยบาย6ข้อ ข้อ 5 ต่อสู้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสำหรับประชาชนไทยโดยเสมอหน้าให้ประเทศไทยเป็นนิติรัฐ ที่มีนิติธรรมอย่างแท้จริงกระบวนการยุติธรรมต้องไม่ถูกแทรกแซงกดดันโดยผู้มีอำนาจและอำมาตย์เห็นด้วยหรือเปล่าคะ ยังยืนยันไหมคะ นี่คือนโยบายถ้าไปพลิกบัตรนปช.ข้อ 5 ส่วนข้อ 6 ยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 นี่เราเขียนมาตั้งแต่ปี 52 แล้วนะคะ เพราะเราเป็นนักต่อสู้ที่วางแผนสำหรับประเทศไทยไม่ใช่วางแผนเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ยกถ้าคุณบอกว่าพวกเสื้อแดงต่อสู้เพื่อทักษิณทำไมเขียนไว้ตั้งแต่ปีมะโว6ข้อแบบนี้ เขียนไว้ตั้งแต่แรกเลย และกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมต่างๆเพราะรู้อยู่ว่าระบอบอำมาตย์มันก็ต้องเขียนกฎหมายไม่เป็นธรรมอย่างนี้แหละ เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยนี่คือนโยบายข้อ 5 และข้อ 6 เพราะฉะนั้น เราเดินหน้าต่อไปเราไม่ได้ทำตามคำสั่งใครแต่นี่คือนโยบายนปช.ค่ะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มนปช.แบ่งออกเป็น2สายนะคะโดยมีสาระสำคัญอยู่ที่การจัดเวทีปราศัยเพื่อเคลื่อนไหวให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 และผลักดันพรบนิรโทษกรรมและแก้ไขพรบกลาโหม ค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนปช.นั้นเป็นแนวร่วมเดียวกันในภารกิจการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขพรบนิรโทษกรรมและแก้ไขพรบกลาโหมนะคะแต่จากท่าทีอันแข็งกร้าวของนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ว่าถ้าหากรัฐบาลนั้นไม่ดำเนินการตามนี้กลุ่มนปช.ก็จะจัดการเรื่องนี้เองซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วหรือไม่คะว่าในสายตาของนปช.พรรคเพื่อไทยนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งที่ผ่านมาค่ะกลุ่มนปช.นั้นก็ได้ประวารณากลุ่มในการขับเคลื่อนนี้นะคะว่าพรรคเพื่อไทยและนปช.เป็นขาของกันและกันเพื่อทำการต่อสู้ใน 5 เขตยุทธศาสตร์หรือ 5 แขนซึ่งประกอบไปด้วย 1. เขตกทม. 2. เขตในเมือง 3. เขตชนบท 4. เขตไซเบอร์และ 5 เขตต่างประเทศค่ะ หากแต่ภายหลังการเลือกตั้งภาพของการทำงานของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ถึงแม้จะมีการตบรางวัลด้วยตำแหน่งทางการเมืองให้กับคนเสื้อแดงเป็นจำนวนมากแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ผลของการตอบแทนหลักทางยุทธศาสตร์นะคะ เหมือนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขนิรโทษกรรมและแก้ไขพรบกลาโหม มีหนำซ้ำค่ะภาพอันกลมเกลียวระหว่างรัฐบาลกับกองทัพยังนำมาซึ่งประเด็นของการตั้งคำถามจากฝ่ายคนเสื้อแดงอยู่บ่อยครั้งนะคะว่า รัฐบาลนั้นกำลังสลัดทิ้งคนเสื้อแดงเพื่อไปซูเอียกับอมาตย์แล้วหรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงของการเดินสายตรวจเยี่ยมเหล่าทัพก่อนที่ในวันนี้นะคะจะมีการยืนยันจากปากของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของผู้บัญชาการทหารบกอย่างแน่นอนก็ย่อมเป็นอะไรที่ว่ากันตามตรงนะคะคุณผู้ชมคะก็ดูจะขัดใจคนเสื้อแดงที่มองกองทัพเป็นผู้สังหารผู้ชุมนุมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
คำถามหนึ่งค่ะไหนๆมากองทัพบกแล้วนะคะเห็นท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเหลมานิดนึง <laughs> จะถามว่า ช่วยให้ความมั่นใจได้ไหมคะว่าที่กลัวๆกันว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยจะจ้องที่จะย้ายพลเอกประยุทธ์ย้ายผบ.ทบ.เนี่ยท่านได้ทำงานร่วมกันมาก็หลายเดือนแล้วแล้วก็ได้ใกล้ชิดมองแววตาแล้วมีความรู้สึกว่าไว้วางใจแล้วก็คิดว่าจะให้เป็นผบ.ทบ.ต่อไหมคะหรือว่าขึ้นอยู่กับอะไรขอบคุณค่ะ
ก็ท่านสื่อมวลชนคงเห็นค่ะตั้งแต่มานี่ก็ไม่ ได้มามีการก้าวก่ายกับกองทัพวันนี้ท่านประยุทธ์ก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่นะคะค่ะ
<laughs> และที่ผ่านมานะคะก็มีคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยค่ะที่รู้สึกเอะใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างนายใจอึ้งภากรแกนนำขบวนการลมเจ้าซึ่งก็เป็นคนแรกที่ออกมาเตือนคนเสื้อแดงว่าให้ระวังอาจจะถูกรัฐบาลหักหลัง ก่อนที่จะมีการนำมาซึ่งปรากฏการณ์การวิพากษ์วิจารณ์ในเว็บไซต์คนเสื้อแดงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยเคลื่อนไหวบอกว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี้ไม่ใช่รัฐบาลของเราทั้งที่เราเคยทุ่มเทคะแนนเสียงให้พรรค แต่ก็ตบหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเราขอประกาศว่าเราพร้อมที่จะต่อต้านรัฐบาลนี้อย่างถึงที่สุดในกรณีที่รัฐบาลไม่ทำตามผลประโยชน์ของเสื้อแดงที่เสียสละเพื่อประชาธิปไตย ค่ะคุณผู้ชมคะทิศทางของสถานการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้มีการสั่งสมมากับคนเสื้อแดงอย่างต่อเนื่องนะคะ และถ้าหากว่ายังจำกันได้ค่ะก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นได้เคยนำออกมาตีแผ่ให้กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและสังคมได้ตระหนักแล้วนะคะว่า เป้าหมายของกลุ่มนปชนั้นไกลกว่าแค่ผลการแพ้ชนะของการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะ โดยทางกลุ่มนปชนะคะก็ได้เน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะถึงเป้าหมายของคนเสื้อแดงซึ่งก็มีอยู่3ระดับด้วยกันนั่นก็คือ 1. ระยะสั้นคือการล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งขณะนี้ก็สำเร็จแล้วแต่กลุ่มนปชก็ยังมีเป้าหมายในลำดับต่อไปค่ะคือเป้าหมายระยะกลางซึ่งนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินอยู่กำลังเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ โดยทั้งสองเป้าหมายแรกในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็ยังนับว่าเป็นแนวร่วมสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่จะสามารถช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณได้ แต่ถ้าหากว่ามองถึงเป้าหมายสุดท้ายที่คนเสื้อแดงนั้นขีดเส้นตายเอาไว้ว่าการล้มระบอบอำมาตย์ ซึ่งก็น่าสนใจแล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นจะเอาด้วยกับเป้าหมายนี้หรือไม่ ซึ่งถ้าในวันนั้นพันตำรวจโททักษิณสามารถเดินทางกลับประเทศตามเป้าหมายทางการเมืองของพรรคแล้ว เรื่องนี้ก็คงจะถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกโดยลูกชาวนาไทยค่ะ ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์คนเสื้อแดงที่ได้มีการนำเสนอเอาไว้มาตั้งแต่เมื่อปี 2553 มีการเปรียบเทียบว่าคนเสื้อแดงพันตำรวจโททักษิณและพรรคเพื่อไทยเหมือนกับขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันจากกรุงเทพโดยที่กลุ่มคนเสื้อแดงมีเป้าหมายอยู่ที่เชียงใหม่แต่พันตำรวจโททักษิณกับพรรคเพื่อไทยอาจมีเป้าหมายการเดินทางแค่นครสวรรค์หรือลพบุรี เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าหากพันตำรวจโททักษิณเดินทางไปถึงลพบุรีหรือนครสวรรค์แล้วจะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปต่อกับคนเสื้อแดงให้ถึงเชียงใหม่หรือไม่ คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะจึงไม่แปลกนะคะที่คนเสื้อแดงนั้นจะมาระแวงรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และก็ไม่แปลกอีกเช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะสลัดทิ้งคนเสื้อแดงในวันที่สมผลประโยชน์ของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราจึงเห็นการออกมาแสดงท่าทีที่ขึงขังและก็เอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากของนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการนปชค่ะ และช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก